น้ำอ้อยพากินพาเลาะ eat and travel สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเนาะจ้า วันนี้น้ำอ้อยพามาแวะ U Cup บ้านฉางค่ะทุกคน ก่อนขึ้นมอเตอร์เวย์บ้านฉางค่ะ เป็นร้านประจำของน้ำอ้อยอีกแล้วจ้ะ ผ่านไม่ได้ค่ะทุกคน บรรยากาศในร้านคือสวยมากค่ะ เป็นร้านที่แบบลูกค้าแวะเยอะที่สุดค่ะทุกคน บรรยากาศก็สวยแบบนี้ละค่ะ ทุกมุมคือเช็คอินได้ ถ่ายภาพสวยๆได้เลยค่ะทุกคน ไว้สั่งคาปูชิโน่ร้อน แล้วก็สลัดโรลค่ะทุกคน น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มสลัดซีฟู้ดค่ะ อร่อยมากค่ะทุกคน ปกติน้ำอ้อยก็ถ้าฟ้าวเนาะจ้าก็เอาไปทานที่บ้านหรือติดรถไว้ค่ะทุกคน ได้เวลาทานสลัดกันแล้วค่ะ แต่น้ำอ้อยก็จะจิบคาปูชิโน่ร้อนค่ะทุกคน ค่าเสียหายร้อยเศร้าพี่น้อง ถือว่าสุดคุ้มเนาะ แล้วแต่คนมักเนาะค่ะ แต่สำหรับน้ำอ้อยเนาะ ดีต่อใจค่ะ เติมพลังบวกค่ะทุกคน เบิ่งผักเขียวๆด้วยค่ะ สลัดโรลนี้ก็คือเด็ดมากนะ ที่น้ำอ้อยชอบก็คือข้างในจะเป็นแอปเปิลเขียวค่ะ เหมือนตัดเลี่ยนค่ะพี่น้อง นั่งกินผู้เดียว บ่ได้เอาขาตั้งกล้องไปค่ะพี่น้อง ว่างได้อยู่ ว่างได้อยู่ มาเด้อ มาเด้อ วันนี้ขอเป็นคุณนายหนึ่งวันค่ะทุกคน ตอนแรกน้องอ้อยว่าสิขอตะเกียบเด้พี่น้อง <laughs> น้อยไม่ถนัด มันเหนียวนำล่ะค่ะ เหนียวเนาะ แป้ง แป้งสลัดเราก็จะเหนียวเหนียวหน่อย มาลุ้นกันค่ะทุกคนว่าน้ำอ้อยจะทานหมดไหม เมนูเบาๆ ตอนเช้าสบายๆค่ะ ว้าว ทุกคน ใส่มือเลย <laughs> มันก็คำใหญ่เกินเนาะทุกคนเนาะ ก็กินแบบผู้ดีก็ไม่ได้นะ กลัวเลอะ ลูกค้าเยอะอยู่ดิ แต่น้ำอ้อยเลือกนั่งมุมที่แบบว่า ลูกค้าผ่านน้อยที่สุดค่ะทุกคน แต่ว่าถ้ามีเวลาเนาะ ก็ไปทานอาหารเช้าได้นะคะทุกคน ไส้กรอก ขนมปังปิ้ง เซตสลัดนั่นแหละค่ะ มีหลากหลายเมนูเนาะค่ะ แต่บางครั้งน้ำอ้อยมาร้านนี้น้ำอ้อยก็จะเจอเพื่อนนะคะทุกคน เพราะว่าเวลาเพิ่นผ่านเนาะ เพิ่นก็สิแวะมาซื้อกาแฟสำหรับเดินทางต่อค่ะทุกคน สาวออฟฟิศพนักงานหรือว่านักธุรกิจเนาะ คุยงานทุกคนจะไม่พลาด แก้วขาวๆอยู่ทางหน้านี่แก้วน้ำชาร้อนค่ะ คาปูชิโน่เสิร์ฟพร้อมน้ำชาร้อนที่ด้วยมากสร้างคาปูชิโน่นี่ล่ะ แต่ถ้าซื้อกลับบ้านไม่ได้เด้อ ไม่ได้ชาร้อนนะคะ <laughs> ต้องทานที่ร้านเท่านั้นค่ะ แล้วก็หน้าตาของคาปูชิโน่ก็สิเป็นแบบว่ารูปหัวใจสวยๆทุกคนฟินมาก แล้วแต่คนมักเนาะค่ะ บางคนกินกาแฟกระป๋องก็รู้สึกสู้ ต่อไป ทุกคนก็มีหน้าที่แตกต่างกันไปค่ะทุกคน น้อยว่างก็เลยพา ทุกคนแวะว่างบ่หลายดอกเหมือนว่าฆ่าเวลาไปแต่ว่ากินไปกินมากอะแอบสายค่ะพี่น้องเพราะว่าน้ำอ้อยจะไปธุระทางผ่านค่ะ ทางผ่านใส่มือก็ได้เด้เนาะแต่น้ำอ้อยก็ยังแบบว่า <laughs> เกรงใจสูตรค่ะพี่น้อง <laughs> ใส่สูทไปจับมือใส่ยุ้ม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 เลยบ่ทุกคนคะสลัดก็สิแบบทานง่ายเนาะมีประโยชน์แต่ว่าชอบไม่ชอบก็แบบว่าเหมือนเราต้องกินเพื่อสุขภาพเนาะไอ้ก็เลือกทานมื้อเช้าค่ะนะหนักมื้อเย็นอร่อย ดูลูกค้าค่ะ แต่น้องอ้อยก็ไม่ได้จอดรถขวางทางเขาหรอกเพราะว่าน้องอ้อยมาเช้า ลูกค้าก็สิแบบเปิดไฟพาหมากไว้ค่ะ ออเดอร์ล่วงหน้าเนาะ โทรสั่งค่ะ มีลูกค้าเข้าร้านตลอดน้อยนั่งนับเบิ่งตั้งแต่น้องอ้อยกินเดะประมาณเกือบสิบกว่าคนแล้วเดะค่ะ ประมาณเกือบสิบกว่าคนแล้วที่น้องอ้อยเบิ่งน้องอ้อยเลือกมุมที่แบบไม่ดีต่อใจมาก เลือกมุมแบบว่าถ่ายคลิปได้พี่น้องก็พยายามเบิ่งอยู่เดะว่ามีผู้ใดมาข้างหลังบ่อร่อยเดี๋ยวต่อไปจะไปกินอีกค่ะทุกคนพุ่นน้ำจิ้มจนเบิดเด้ จริงๆแล้วเทราดก็ได้เนาะ แต่น้องอ้อยว่าเอาจิ้มกินในถ้วยน้ำจิ้มมันจะแบบได้ฟีลกว่าค่ะพี่น้อง ผักกรอบๆเลยค่ะ อร่อย แป้งนุ่ม กินตอนไหนก็ไม่เบื่อ น้องอ้อยสิแอบบอกว่าสูตรที่น้องอ้อยตัดหน่อไม้เด้อค่ะ น้องอ้อยใส่สูตรนี้ตัดหน่อไม้กิมซุง <laughs> จริง ค่ะพี่น้องเห็นคลิปต่อเนื่องเนาะ นี่แหละสูตรตัดหน่อไม้น้ำอ้อยค่ะพี่น้อง ไปทำธุระ ถ้าสูตรเฮ็ดกับข้าวก็สิฮ้อนแน่เนาะค่ะ หันกล้องค่ะพี่น้อง อยู่คนเดียว ว้าว อร่อย อร่อย กินซ่อมทางเด้ แต่ถ้าว่าเห็นคนรู้จักเนาะ ถ้าเจอคนรู้จักอ้อยก็จะทักค่ะทุกคน ทักเพิ่นก่อน ทักทายก่อน แต่ร้านนี้ก็จะมีลูกค้าเข้าตลอด น้อยก็เลยกลัวว่า จะมีลูกค้าผ่านมาทางนี้เนาะ น้องอ้อยก็เลยหันแบบว่า เอากล้องออกในมุมที่แบบว่าไม่สวยเท่าไหร่ มุมติดผนังค่ะทุกคน มันคือความสุข ชาร์จแบตให้เจ้าของค่ะทุกคน มีโอกาสแวะเที่ยวคาเฟ่กินอะไรฟินๆ เพราะว่า ว้าว แต่ละคนมีวิธีชาร์จแบตให้ตัวเองไม่เหมือนกันค่ะทุกคน อร่อยอร่อย กินคำใหญ่อยู่เด้น้ำอ้อยนั่นน่ะ ย้านบ่ทันเวลาค่ะพี่น้อง แต่บรรยากาศสวยทุกมุม เค้กก็อร่อยค่ะทุกคน แต่น้ำอ้อยเป็นคนไม่ชอบทานเค้กนะ ชอบกินกาแฟแต่ไม่ชอบทานเค้ก ถ้าบ่ายก็จะกินแบบพวกโซดาพวกอิหยังซี้เนาะค่ะ อากาศดีค่ะ แต่ว่าบ้านฉางคาเฟ่หลายแรงค่ะพี่น้อง ขนาดน้ำอ้อยไปบ่อยมากนะ แต่ไปก็บ่ทั่วดอกค่ะพี่น้อง มันหลายแรง แต่ถ้าน้ำอ้อยไปน้ำอ้อยก็จะเลือกไปร้านประจำค่ะ แช่น้ำจิ้มไว้พี่น้อง น้ำอ้อยแช่น้ำจิ้ม ย้านมันบ่ฉ่ำเนาะ ทานหมดเลยนะคะ ไม่เหลือค่ะพี่น้อง เหลือแต่ถ้วยกับจานค่ะทุกคน ว้าว <laughs> น้อยย้านเหี่ย จริงๆแล้วน้ำอ้อยถนัดใช้ตะเกียบเนาะ ต้องกินให้เบิดค่ะพี่น้องเสียดาย แต่ก็บ่อิ่มปานใดดอก ผักมีประโยชน์ค่ะทุกคน อยู่ครับบ้านช้างค่ะพี่น้อง ติดถนนสุขุมวิทเลยเด้อ เพิ่นมีหลายสาขาเด้อค่ะ อันนี้ที่น้องอ้อยไปนี่อยู่ครับบ้านฉางค่ะ อิ่มแล้วพี่น้องข้อยอิ่มแล้ว ถ้าเป็นร้านที่จ่ายตังก่อนนี่ไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าเป็นร้านที่บ่ทันจ่ายตังเราก็กังวลเนาะ กลัวไม่จ่ายตังเพิ่น จิบชาร้อนค่ะทุกคน ชื่นใจบ่ อากาศหนาวๆเพิ่นเปิดแอร์เย็นฉ่ำเลยเด้ค่ะ
บรรยากาศในร้านตรงเคาน์เตอร์ค่ะทุกคน น้ำอ้อยสวัสดีจ้า ทุกคน บ๊ายบาย ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า